พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า บรมครูที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้กระทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ และในบรรดามนุษย์ทุกคนที่เคยมีมา พระเยซูเพียงผู้เดียวที่ไม่เคยทำบาป พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ไม่สมควรต้องรับโทษความบาปเลย มีคนมากมายรักพระเยซู แต่พวกผู้นำทางศาสนาบางคนอิจฉาพระองค์ พวกเขาจับกุมพระองค์นำไปสอบสวนและตัดสินประหารพระองค์ พวกเขาเอาพระเยซูแขวนไว้ที่ไม้กางเขนอันใหญ่ พวกเขาตอกตะปูลงบนมือและเท้าของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงถูกตรึงที่ไม้กางเขนนั้น พระโลหิตของพระองค์ได้ทรงหยดลงบนพื้นดิน พระเยซูทรงร้องขึ้นว่าสำเร็จแล้ว พระองค์ได้กลายเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์แบบ พระเจ้าทรงรักเราและทรงยอมให้พระเยซูตายบนไม้กางเขนแทนเรา พระเยซูทรงรับแบกโทษความบาปทั้งหมดของเราทุกคนไว้ โดยการหลั่งโลหิตเท่านั้นที่จะทำให้ความบาปของเราได้รับการยกโทษ จำเป็นที่จะต้องมีใครบางคนจ่ายค่าแทนโทษความบาปของเรา หลังจากที่พระเยซูตายในวันนั้น เพื่อนของพระองค์ได้นำพระศพของพระองค์ไปไว้ในอุโมงค์ฝังศพ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นี้3 วันหลังจากนั้น พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนม์ขึ้นมาจากความตาย และทรงสำแดงพระองค์เองกับผู้คนว่ายังทรงมีชีวิตอยู่ และใช้เวลาอยู่กับเขาเหล่านั้นอีกหลายวัน พระองค์ทรงพิสูจน์พระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า จากนั้นทรงกลับไปหาพระบิดาของพระองค์ในสวรรค์ พระเยซูทรงรับการลงโทษแทนเรา และเดี๋ยวนี้ทรงเตรียมหนทางเพื่อเราจะกลับไปหาพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่สามารถนำเรากลับไปหาพระเจ้าได้